สวย NLFX
NLX
สวยทุกวัน น้องน้อง
โซโซ่มา
โอเค
พี่จ้ามือพี่ เออ ไม่นั่ง ติดควิด เออลดลด นี่ไง เอาไหม เอานี้ปะ แม่มีโอ
โอเค เริ่มใครเริ่มเลยนะคะหนึ่งสองสามนะคะ
แม่กำลัง
คุณหมอคะเป็นไงคะวันนี้ครบรอบมา celebrate มาฉลองกัน
ครับต้องขอขอบคุณสื่อมวลชนทุกๆท่านนะครับที่ให้เกียรติมาร่วมงานในวันนี้นะครับจริงๆแล้วต้องบอก endolifty X เนี่ยเป็นนวัตกรรมระดับโลกนะฮะจากประเทศอิตาลีแล้วก็ใน1ปีกว่าๆที่ผ่านมาต้องบอกว่าเป็นความสำเร็จของทีมแพทย์ไทยทุกๆท่านนะครับที่ช่วยสร้างชื่อเสียงในเวทีโลกซึ่งตอนนี้ต้องบอกว่าไทยติดอันดับ1ในเอเชียในทั่ว48ประเทศนะครับแล้วก็ ก็เลยเกิดการกระตุ้นถามว่า endolifty X คืออะไรก่อนนะครับก็คือ endolifty X เนี่ยหลายๆท่านที่ติดตามจากข่าวหรือว่าติดตามจากข้อมูลนะครับก็อาจจะทราบว่าจริงๆเป็นนวัตกรรมที่พลิกโฉมวงการแพทย์เลยนะครับเนื่องจากว่า คืออะไรอาจจะไม่ใช่เป็นเทคโนโลยีที่เรารู้จักในดั้งเดิมนะครับซึ่งแต่ก่อนเนี่ยก่อนที่จะกำเนิดในประเทศไทยเนี่ยก็เขามีแล้วในยุโรปนะครับแล้วก็พอดีเราไปเล็งเห็นตัวนี้ก็เลยนำเข้ามาในประเทศไทยซึ่งจริงๆแล้วในตอนนี้ที่น่าสนใจก็คือ1สามารถ ช่วยได้หลายอย่างในครั้งเดียวก็คือเช่นสามารถที่จะยกกระชับผิวหน้าแก้แผลเป็นนะครับแล้วก็แก้พังผืดที่เกิดขึ้นในอดีตนะฮะให้เขากลับมาชีวิตได้แก้ไขไขมันส่วนเกินนะฮะแล้วก็อีกหลายเรื่องในครั้งเดียวข้อที่2ที่น่าสนใจก็คือการทำไม่ต้องทำบ่อยนะครับคือทำแค่ครั้งเดียวแล้วก็อยู่ได้ยาวนานถึง 2-5 ปีทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นกับอายุนะครับแล้วก็ที่น่าสนใจคือไม่ทิ้งสิ่งแปลกปลอมไว้ในร่างกายเลยนะฮะแล้วก็มาช่วยหลายๆคนที่ เขาเรียกว่า มีฝันร้ายอยู่นะครับก็คือไม่ใช่เรื่องสวยงามแต่ว่าเขามีปมในใจเขามีแผลเป็นแล้วก็ขาดความมั่นใจเหมือนที่เราเห็นในวิดีโอที่ผ่านมานะครับเราสามารถกลับไปช่วยให้เขามีชีวิตที่ดีขึ้นอีกครั้งหนึ่งแม้แต่ชีวิตคู่ก็เหมือนกันนะครับแล้วก็อีกหลายๆคนเช่นบางคนที่เป็นมะเร็งก็เลยที่จะเจอนี่ที่เห็นนะฮะหรือคนที่เป็นเบาหวานบางครั้งเขาไม่พร้อมนะฮะฉะนั้นถ้าทำอะไรต่างๆที่ทิ้งร่องรอยไว้พวกนี้มีความเสี่ยงก็เป็นตัวช่วยตัวหนึ่งนะฮะฉะนั้นณวันนี้ต้องขอบคุณ ทางทีมแพทย์ไทยนะฮะแล้วบอกว่าวันนี้ถือว่าต้องขอบคุณสื่อมวลชนแล้วก็ทีมแพทย์ไทยถือวันนี้ถือเป็นรางวัลแห่งความสำเร็จนะฮะที่ทำให้เจ้าพ่อ endolifty X ก็คือดร.ฟอร์เต้เนี่ยมามอบรางวัลจริงๆเพื่อเป็นขวัญกำลังใจ เป็นแรงจูงใจให้เราช่วยกันพัฒนานะฮะ วงการแพทย์ให้เติบโตในเวทีโลกนะครับซึ่งณวันนี้ เป็นเรื่องของความรักชาตินะฮะมันจะเกิดขึ้น 2 อย่างก็คือเรื่องของ medical industry นะฮะคือการเรื่องของการเปลี่ยนแปลงวงการแพทย์ในอีกมิติหนึ่ง อันที่ 2 เรื่องของ medical tourism นะฮะอันนี้คือเหตุผลที่ทำไมสมัยก่อนเรานึกถึงแดนกิมจิ แต่ณวันนี้พอถึง endolift X ทุกคนบินตรงมาประเทศไทย อันนี้ก็คือเป็นการปลุกโฉมทำให้รู้สึกว่า โอ้ แพทย์ไทยไม่แพ้ชาติใดในโลก แล้วก็ช่วยกระตุ้นการท่องเที่ยว ช่วยกระตุ้นเรื่องของ medical tourism ไปพร้อม ๆ กันนะครับ
ลีเดียเป็นตัวแทนเนาะวันนี้มาร่วมงานรู้สึกไงบ้างคะกับนวัตกรรมตรงนี้
วันนี้มาโชว์
ค่ะวันนี้ก็มาทำหน้าที่ entertain ค่ะ ก็มาร่วม celebration วันนี้ก็เดี๋ยวจะได้เจอกันข้างในจะเป็นมินิคอนเสิร์ตค่ะ
เตรียมโชว์พิเศษไว้ยังไงบ้างคะ
วันนี้จะมาร้อง Golden ให้น้องโมเน่ฟัง
แหม
โมเน่เอาเลยลูก
น้องได้รู้จักหรือเปล่าลูก
อะไรนะคะ เมื่อกี้ร้อง Baby Shark ไปรอบนึงแล้ว
entertain น้องด้วย
อ่า
อื
แต่ก็ต้องขอบคุณนวัตกรรมตรงนี้ด้วยเนาะที่มันเป็นอันใหม่ที่ทำให้ไทยเป็นที่รู้จักอะไรเงี้ย
ม
เอาพูดเลยนะอ่ะ ฝั่งครอบครัว ก็เป็นไงบ้างคะวันนี้พาน้องมา แบบร่วมงานเกี่ยวกับตรงนี้
ค่ะก็ ก่อนอื่นรู้สึกเป็นเกียรติแล้วก็ขอบคุณทาง
อ่า
หนูแม่คุยกับพี่คนสวยก่อนค่ะก็ก่อนอื่นก็ขอขอบคุณก่อนที่ให้เกียรติครอบครัวเรานะคะครอบครัวน้องโซโมเน่ค่ะก็อย่างที่บอกเลยว่าเดี๋ยวคลอดได้ใช้บริการ
ขอบคุณครับ
Endolift X ลองแน่นอนค่ะ
ค่ะอ่ะค่ะก็ถือว่ามันก็ช่วยทำให้แบบเมืองไทยเป็นที่รู้จักมากขึ้น
ใช่
ลูกเยอะ ลูกเยอะในท้องก็ดิ้น
ยืนดีกว่าลูกยืนดีกว่า
ถ่ายเหรอลูก
เอาช่วยชม มาแม่ยืนกับแม่ยืนกับแม่นี้
อ่ายืนดีกว่าลูก ยืนดีกว่า
จะเต้นแล้วเหรอลูกพี่เดียไม่ร้องเลย
เดี๋ยวเปิดเพลงเดี๋ยวเปิดเพลงเดี๋ยวเปิดเพลงใส่เดี๋ยวเปิดเพลงเอา
เอออ่ะ
Five Little Ducks เลย
เออ
ไม่เอา Wheels on the Bus ดีกว่านะบิ๊ก
เออ
เพราะว่าให้รางวัลเลยเพราะว่าเมื่อกี้ไปอินโดลิเอ้ย Endolift X มาทำ
นี่คือการไปเต้นเลย
เมื่อกี้ พูดได้ละ
ทำงานเมื่อกี้ทำงาน
เอาเพลงอะไรลูก
อ่า
กระโดดไม่ได้
กระโดดไม่ได้ลูก
ค่ะ ยืนได้เลย
ค่ะโมเน่ค่ะพี่ถามหน่อยโมเน่ลูกดีใจไหมคะได้มางานคุณหมอดีใจไหมคะ
Endolift X ดีใจไหมคะ
แม่ดีใจ
ดีใจ
ดีใจ
ดีใจไหมคะ แล้วเดี๋ยวถ้าพี่ๆเนี่ยเขาขอถ่ายรูปเนี่ยเราจะตอบว่าอะไรคะ
เอาใหม่เอาใหม่โมเน่จ๋าวันนี้มางานดีใจไหมคะ
เหมือนเดิม
เมื่อไหร่หนูจะดีใจคะ
เมื่อไหร่จะดีใจลูกดราม่าฉ่ำอยู่นี่
มาด้าน
สนุกสนุกไหมคะ โมเน่สนุกไหมลูกนี่
โมเน่ลูก โซ
สนุก
โมเน่
โซสนุกไหมโซสนุกไหม
โมเน่
นี่หันดูเจ้าของงานเลยเออ
หนู love my job ไหมลูก
สนุกปะวันนี้ทุกคนสนุกหมดเลยพี่สนุกไหมสนุ
สนุ
ก
กสนุกไหมคะ
สนุกไหมลูก
โอ้ยพี่สนุกแล้วพ่อสนุกไหม
สนุก
โซโซ่สนุกไหม
เอ้
โอ้
ย
หมด
อ่ะคุณหมออยากให้คุณหมอฝาก EndoliftX หน่อยค่ะ
ครับก็จริงๆแล้วต้องบอกว่า ก็เป็นนวัตกรรมอันหนึ่งที่ช่วยเรื่องของ medical tourism ในประเทศไทยอะนะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งที่อยากฝากก็คือปัจจุบันถึงเราจะมีเทคโนโลยีที่ดีนะฮะ จะได้ผลก็คือจะต้องมีการใช้ได้อย่างถูกต้องด้วยนะครับ ก็คือจริงๆแล้วตอนนี้จะเริ่มเห็นว่าในท้องตลาดเนี่ยหลายท่านรู้จักแล้วนะฮะเพราะฉะนั้นวิธีการเนี่ยอยากให้ผู้บริโภคเนี่ยได้รับความปลอดภัยสูงสุด ได้รับผลที่ดีที่สุดนะฮะวิธีการคือ 1 เราจะต้องมั่นใจว่านวัตกรรมตัวนั้นน่ะเป็น original เป็นของแท้จากอิตาลีนะฮะก็จะมีโลโก้ EndoliftX ซึ่งถูก register เป็นลิขสิทธิ์ทางปัญญานะฮะถ้าเป็น EndoliftX ปั๊บเนี่ยเราจะรู้เลยว่าตัวเนี้ย จะเป็นเครื่องจริง และเป็นเครื่องที่ผ่านงานวิจัยมายาวนานเกือบ 20 ปีนะฮะอันที่ 2 ก็คือเราสามารถ search รายชื่อนะครับ คุณหมอหรือสถานที่ให้บริการได้นะครับ ซึ่งก็จะมี list ของ map โลกเลยนะครับ หรือว่าไปดูในเพจของ
ไม่ได้นะไม่ได้นะอันนี้ของผู้ใหญ่
Endolift Thailand หรือ Line at Endolift Thailand เราก็จะรู้เลยว่า
ไม่ได้นะของ
อ๋อ คุณหมอเหล่านี้ได้ผ่านการ training จริงๆนะฮะแล้วก็อิตาลีรับรองมาตรฐานก็จะเป็นการ protect ความปลอดภัยของตัวเองด้วยนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
ขออนุญาต insert ก่อนนะคะ
Insert พี่หมอมองกล้องเลยค่ะมองกล้องมองกล้อง
ครับ
มองกล้องเลยค่ะ insert ก่อน insert
มองกล้องรวมเลย
มายิ้มหวานค่ะ
เจอกันนะขอบคุณ
ขอบคุณนะครับ
insert insert โอเคไหมคะ
โอเค
โอเคไหม insert พี่หมอมองกล้องเลยค่ะ
เอาตัวนี้จึงกล่าวตัวนี้
ตรงนี้ตรงนี้
ตัวนี้เอามานี่จับมือหน่อยนี่ลูกอี อี อ่ะเดี๋ยว EndoliftX ลูก EndoliftX พูดได้ไหมลูก
โซโซเต้นแล้ว
EndoliftX ลูก ไม่ลูก
โซโซเต้นแล้วดิโซโซเต้นแล้วเดี๋ยวดู
โอเค
เต้นเลยลูก นี่นี่นี่จ้าจ้า
เดี๋ยวรับรางวัลเลยนะ
มา ป้า ลีเดียก่อน
โอเคขอบคุณนะครับ
ลีเดียค่ะเรียนเชิญลีเดียค่ะ วันนี้ยืนตรงนี้เหรอ
เก่ง
ลีเดียเรียนเชิญค่ะ
เพราะเดี๋ยวพี่
ให้น้องพักก่อนแป๊บนึง ให้ลีเดียก่อนไหม ลีเดียก่อน ใช่ ไม่ใช่ค่ะ ให้ลีเดียก่อน
แป๊บเดียวไง อ๋อ
ให้ฝั่งนี้ก่อน